ก่อนหน้านี้ล่ะค่ะป้าเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีเลย7 วันบ้าง8 วันบ้างถ้าไปต่างจังหวัดยิ่งไม่เข้าห้องน้ำเลย ทรมานมากๆแล้วป้าก็มาทำดีท็อก ทำดีท็อกก็ยังไม่ดีค่ะ ใครบอกว่าให้กินอะไรก็กินแต่ว่ามันไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยแล้วป้าก็ต้อง เป็นอย่างนี้ค่ะพอเกษียณมาแล้วยิ่งแย่มากๆมา ก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้เพื่อนๆเขาบอกว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งลำไส้นะก็กลัวมากๆเลยอะค่ะ ป้าก็เลย ทดลอง กินดู ก็โทรศัพท์ตามที่หมายเลขในทีวี นั่นแหละค่ะเอามากินกินแรกๆก็ดี ดียังไม่มากพอหลังจากนั้นแล้วดีมากๆเลยค่ะทุกวันนี้ระบบขับถ่ายดีมากๆเรื่องอื่นก็สบายเลยค่ะ หายใจก็โล่ง ผิวหยาบมันก็ไม่หยาบแล้วค่ะตอนนี้อายุก็เยอะแล้วเกษียณมา8 ปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หัวเข่าเคยเจ็บเวลาเดินมันดังก๊อกแก๊กเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นแล้วค่ะดีมากๆเลยค่ะ ได้กินแล้วรู้สึกว่าดีใครเจอหน้าก็ถามไปกินอะไรมา ก็จะบอกเขาค่ะกินไบโอเอสติน พอดีพอป้ากินคุณลุงก็กินด้วย คุณลุงเป็นเบาหวานเดี๋ยวนี้ก็น้ำตาลดีมากหมอก็บอกว่าน้ำตาลดีเลือดดี